สาย neutral จะมาผ่าน busbar ground ก่อนจะเข้าเบรกเกอร์เมนนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตแบบ ปลั๊กออน ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันก่อนนะครับ เบรกเกอร์เมน อาร์ ซี บี โอ เบรกเกอร์ย่อย เอ็ม ซี บี busbar ground และ busbar neutral เบรกเกอร์เมน อาร์ ซี บี โอ ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะครับ ส่วนเบรกเกอร์ย่อย เอ็ม ซี บี ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับ ต่อไปเรามาดูการต่อสายไฟภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันเลยนะครับ สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตร สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมนนะครับ ส่วนสายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์เมน สาย neutral จะมาผ่าน busbar ground ก่อนจะเข้าเบรกเกอร์เมนนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันเลยนะครับ จุดต่อสายไลน์ด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย จุดต่อสาย ground busbar ground และจุดต่อสาย neutral busbar neutral นะครับ ถ้าเราต่อใช้งานระบบแสงสว่าง จุดต่อสายไลน์ด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral ถ้าเราต่อใช้งานระบบเต้ารับ จุดต่อสายไลน์ด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ เบรกเกอร์เมน อาร์ ซี บี โอ เบรกเกอร์ย่อย เอ็ม ซี บี busbar ground busbar neutral